นี่เราจะพามาดูรูปปั้นขุนเจนนะคะ หลังเทศบาล ตำบลลานกระบือนะคะ รูปปั้นขุนเจนนี่ก็ ผู้สืบสกุล เจนจบ นามสกุลเจนจบจะเยอะมากนะคะอำเภอลานกระบือ เขามาเดินออกกำลังกายกันนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วยายก็ มาเดินออกกำลังกายย่อยอาหารนะคะ เขาจะเต้นอาราบิกเมื่อไหร่เนาะ
นั่นน่ะติ
เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่รู้เลย
ฮะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ น่าจะอีกนานเลยอ่ะ
ป้าอนุญาตถ่ายลงช่อง YouTube นะ
ได้จ้า สวยขนาดนี้
<laughs> อันนี้สาวๆมาออกกำลังกายกันนะคะ
ว่า
พามาดูวิวตรงนู้นหน่อย